ครับ ผมเคย อยู่ห้องพระ3 วัน ปิดวาจา ปิดเครื่องมือสื่อสารทั้งหมด กินข้าวมื้อเดียว แต่กินกาแฟ2 มื้อ
มันไม่เกี่ยวแล้วกาแฟ
ครับแล้วทีนี้ ก็สวดมนต์นะครับก็สวดมนต์แต่ว่าจิตมันฟุ้งไปหมดเลยครับ
แน่นอนฮะ ไม่มีใครไม่ฟุ้งหรอก ยิ่งไม่ได้พูดไม่ได้เห็นเนี่ยยิ่งฟุ้งเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะเราปิดปัจจุบันนะปัจจุบันนั้นไม่ได้บันทึกอะไร ตาหูจมูกลิ้นกายไม่ได้เจอใครเลยเจอแต่พระ ใช่ไหมมันก็ดึงมันก็ดิ้นเนี่ย อดีตเนี่ยที่บันทึกไว้เนี่ยใช่ไหมโอ้โห ถ้าเราทนได้สัก 3-4 ปีล่ะ หยุดแล้วเริ่มหยุดนิ่ง หยุดดิ้นแล้ว มันตรงนี้นะสำคัญที่สุดนะ ที่พวกที่อยู่วิเวก อยู่คนเดียวเนี่ย ทะลุไม่ได้ก็ตัวนี้แหละ ปัจจุบันไม่มีนะฮะตาหูจมูกลิ้นกายไม่ได้บันทึก ใช่ไหมไม่ได้คุยกับใครอ่ะอยู่กับตัวเองบันทึกกับ พระ บันทึกคำภาวนา นี่อดีตมันก็ขึ้นมาโอ้โหฟุ้งเลย ถ้าทนได้สัก 2-3 ปีหรือ5 ปีเนี่ย เชื่อว่าคงเป็นฤาษีแล้วล่ะคือบวชไปแล้วล่ะ
ถ้าทำงั้นแบงค์ยึดบ้านไปหมดแล้วครับ
อ้าว ก็ ความฟุ้งมันไม่มีแล้วเนี่ยเพราะเราปิดปัจจุบันแล้วเนี่ยใช่ไหม ที่เราไม่ฟุ้งเนี่ยเพราะปัจจุบันตาหูจมูกลิ้นกายใจ รูปรสกลิ่นเสียงมันยังคุยมันยังโน่นนี่นั่นมันก็เลย ปกติ มันเป็นผู้ปกติ อย่าลืมว่าเราบันทึกทุกลมหายใจเข้าออกนะ ทางตาหูจมูกลิ้นกายนะแม้แต่นอนแล้วก็บันทึกนะ คือฝันไง นี่คือความจริงนะ เราบันทึกตั้งแต่เด็กแล้วล่ะ แต่มันทางโลก เรามาสวดมนต์จะให้มันอยู่เนี่ยไม่ใช่เวลา ออกไหมตอนนี้ ที่อยู่
ต้อง
ได้นะฮะ
ทำต่อไป
ได้นะฮะได้ปัจจุบันไม่ได้บันทึก มีอดีตเท่านั้นขึ้นมา ปัจจุบันไม่บันทึกเลย3 วันนะ ยิ่งความไม่ดีเนี่ย ไม่ได้มีเลยไม่ด่าใครเลยไม่ได้ว่าใครเลย ไม่ว่าตัวเองนะ
ใช่ครับไม่
จบ
ได้คุยกับใครเลยครับ
ไม่มีคู่กรณีอะไรเลย
ครับ เวลาออกมาเมื่อยออกมาก็มาตอนดึกๆครับที่หน้าบ้านมาดึกๆที่เขาหลับกันหมดแล้วแล้วก็ต้องตื่นแต่เช้าๆออกมารับอากาศแล้วก็รีบเข้าห้องครับไม่ให้เจอใคร
ในอย่างนั้นนะ นั่นนะ เขาเรียกว่ากายวิเวก ผู้ที่อยู่กายวิเวกนานๆเนี่ยจะเข้าใจ เขาถึงสลับกายวิเวกจิตวิเวกคำว่าจิตวิเวกก็อยู่อย่างนี้แหละ อยู่คนหมู่มากนะหูได้ยินน่ะแต่ไม่คุยน้อยพูดน้อย แต่จิตอยู่วิเวกอย่างเดียว ถ้าคนจะไม่เกิดเราเข้าใจนะ มันจะมีกำลังในอนาคตจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีมีกำลังนะ เพราะเราคุยน้อยพูดน้อย พูดมีใจความ <laughs> ใช่ไหมล่ะ เกิดจากเราอยู่วิเวกเนี่ยกายวิเวกเนี่ย ในอนาคตเราก็ออกวิเวกเพราะมันดิ้น มา ตามาเห็นมั่ง มันก็เลิกดิ้นละ <laughs> นี่ก็ออกนะ ถ้าอยู่กายวิเวกนานๆหลายสิบปีโน่นก็โอ้ฤทธิ์แล้วล่ะ ความรู้พิเศษเริ่มเกิดแล้วล่ะ